สวัสดีค่ะ บริษัทเอ็นนาราจำกัดนะคะ ดิฉันนางศิวรักษ์มีวงศ์ค่ะ ประกอบกิจการขนส่ง โดยรถคอนเทนเนอร์ค่ะ ตั้งแต่ปี 2540 ค่ะ โดยบริการลูกค้าเกี่ยวกับตู้แห้งอะค่ะ เป็นหลัก ตอนนี้ก็มีรถใน fleet ประมาณ 60 กว่าคันค่ะ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของสแกนเนียนี่เกินครึ่ง fleet ค่ะ เพราะประทับใจในคุณภาพของรถสแกนเนียค่ะ ลูกค้าที่บริการตอนนี้ก็เกี่ยวกับปิโตรเคมี เส้นทางระยองมาแหลมฉบัง แล้วก็ถุงมือแพทย์ เส้นทางภาคใต้มาแหลมฉบังค่ะ ซึ่งภาคใต้จะวิ่งไปที่หาดใหญ่ สุราษฎร์ธานี และก็ตรังค่ะ แล้วก็วิ่งเครื่องดื่มก็ เครื่องดื่มบำรุงกำลังนี่วิ่งจากปราจีนบุรีมาแหลมฉบังค่ะ ค่ะ แล้วก็ที่บริษัทเติบโตได้ทุกวันนี้ค่ะ เพราะได้บริการของ leasing ของสแกนเนียค่ะ ซึ่งสแกนเนียนี่เวลาออกรถเนี่ยค่ะ ใช้เงินดาวน์ต่ำดอกเบี้ยถูกค่ะ บริการเป็นกันเองค่ะ แล้วก็จริงใจกับลูกค้าทำให้บริษัทได้เติบโตทุกวันนี้ค่ะ